สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ชอบเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับผมแล้วก็ชอบต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ อี พี นี้นะครับเจอกับผมนะครับช่องเท่นกเขาใหญ่นะครับผม ก็จะพาทุกท่านมาต่อนกหมายป่าภูเขาเหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นไร่มันนะครับไร่อ้อยนะครับผมไร่สับปะรดนะครับ ตอนนี้เวลาหกโมงเช้านะครับผม พอมาถึงนกป่าขัน เยอะมากนะครับบริเวณนี้ ขันขันเยอะมากนะครับ ส่วนบริเวณป่าปาล์มก็ขันเยอะเหมือนกันนะครับผม ก็นัดทีมงาน เหมือนเดิมนะครับเขาน้อยปวกแดงนะครับผม น่าจะตามมาสายๆนะครับ ผมก็วันนี้นะครับนำนกต่อตัวหลักนะครับเจ้ามีโชคครับผม แล้วก็นกต่อตัวใหม่เจ้ามีชัยนะครับผม เจ้ามีชัยออก ประมาณสามครั้งนะครับ ยังตีไข่ไม่แตกนะครับผม ก็ต้องมาลุ้น อี พี นี้สัปดาห์นี้นะครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับผม จะมานหรือเปล่านะครับส่วนเจ้ามีชัยนะครับผม นู่นครับทุกท่านนกป่าบิน ตีตะไลล่อนนะครับผม นู่นนะครับ ก็รอดูนะครับ โอเคไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะเอา นกไปใส่ก่อนนะครับผม ครับผมก็ใส่นกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมใส่เจ้ามีโชคนะครับผมนี้ครับ ต้นเดิมนะครับคอนเดิมอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เจ้ามีชัยก็ต้นเดิมคอนเดิมนะครับผม นกป่านะครับขันอยู่บริเวณนี้นะครับ ยังไม่ขยับนะครับ ส่วนเจ้ามีโชคนกป่าอยู่ต้นต้นนี้นะครับผมตีตะไลขึ้นนะครับลงต้นเดิมนะครับก็ยังไม่ขยับมาใกล้นะครับผม ก็มาลุ้นมาติดตามนะครับผมสำหรับ หมายเลขเช้านี้นะครับผม มาลุ้นว่าเจ้ามีโชคกับเจ้ามีชัยใครจะตีไข่แตกก่อนกันนะครับวันนี้ครับผม ครับผมก็มีโชคจัดให้หนึ่งแต้มนะครับ ตีไข่แตกเช้านี้ครับ ดูตัวกันครับผม ตอนนี้ก็ ยัง เหยียบข้างนอกเหมือนเดิมครับ ตั้งกล้องมาดูตัวใกล้ๆครับผม นะครับไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นหรือเปล่า ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมเฉลยเช้านี้นะครับ คอนเดิม อ่าคอนเดิม สัปดาห์ที่แล้วนะครับต้นนี้เลยนะครับผม แต่วันนั้นผมไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ วันนี้มาแก้มือนะครับผม เพราะว่ามีนกป่าดุหลายตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวไป ชมตัวกันข้างนอกนะครับผม นี่นะครับ ติดนานนะครับตัวนี้ ดูหลังนะครับผม ขนหายหมดเลยนะครับ นกกำลังถ่ายขนนะครับผม ถ่ายยังไม่สุดนะครับ เกียบชิดมากนะครับผม นี่ครับ เฉลยเช้านี้นะครับ ก็ลุ้นนะครับ หัวนกจะ แปรๆหน่อยนะครับผมตอนนี้ ผมขออนุญาตใส่ห่วงขานะครับ ครับผมมาดู แต้ม ที่สองมีโชคนะ ไม้นี้ไม่ค่อยเห็นนกป่า ชัดๆนะครับ พอดี มุมไม่ค่อยได้นะครับผม ตั้งกล้องก่อนนะครับแป๊บนึง หน้าตาเฉลยนะครับแต้มสองนะครับผม กล้องไม่โฟกัสนะครับแต้ม แต้มสองมีโชคนะครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวไปดูตัวข้างนอกกันครับ ครับแต้มที่สองครับผม ปีกแตกอีกแล้วนะครับตอนนี้ เกียบชิดครับ เฉียงคูเข้ามาตอนนี้ มุมกล้องไม่ค่อยเห็นนะครับพอดีมันบัง มุมกล้องไม่ไม่ได้เท่าไหร่ต้องขออภัยนะครับ ยัดใส่ห่วงขานะครับ นกป่าเข้ามาใกล้เจ้ามีชัยนะครับ เข้าใกล้มีชัยแล้วนะครับ สู้ด้วยนะครับ <coughs> เรียบร้อยครับผม แต้มแรกมีชัย ไม่ได้ติดไม้นะครับ เสียดายมากนะครับ ลงคอนเลยนะครับผม ครับผม เจ้ามีชัยทำสำเร็จแล้วนะครับ ตีไข่แตกจนได้ครับ ผมไม่ได้ติดไม้นะครับ ติดเฉพาะกล้องติดพเนียด อ่า แบตน่าจะหมดนะครับ เพราะว่าผมติด ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งนะครับ ต้นเดิมนะครับ ต้นเดิม อ่า ที่เจ้ามีโชคได้ ตอนเช้านะครับผม แล้วก็ต้น ต้นที่มีโชคได้สัปดาห์ที่แล้วก็ต้นเดียวกันนะครับ ต้นนี้เก็บไปสามแต้มนะครับต้นนี้ มีโชคสองมีชัยหนึ่งแต้มนะครับ ตั้งกล้อง แป๊บหนึ่งนะครับ ครับดูเฉลย แต้มแรกของมีชัยนะครับ กับอ่า พเนียดเสือหมอบสายป่าภูเขาครับ ตัวใหญ่นะครับผม ตัวใหญ่แข้งใหญ่มากครับเดี๋ยวไปดูตัวกันข้างล่างครับผม เอามีชัยเอา มีชัยเอา ชัยเอา โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันข้างล่างครับ ครับผมหน้าตาเฉลยนะครับ แต้มแรกมีชัยครับผม โอเคตะเกียบชิดดีนะครับ ครับผม พี่โชคจัดให้อีกนะครับคอนบ่ายนะครับผม ตอนนี้บ่ายสามครึ่งนะครับ ผมใส่อยู่กลางไร่อ้อยนะครับผม ตัวนี้เข้ามาไม่นานนะครับ เสียง กลางขึ้นนะครับนกป่า ก็ รถจอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม อยู่บริเวณนู้นนะครับ ผมได้ยินเสียงนกป่าขันอยู่พุ่มนี้นะครับผมเลย ตอนแรกผมใส่ต้นนี้นะครับมดแดงนะครับเลยไม่ได้ ใส่ เลยขยับมาต้นนี้นะครับก็ก็มีนะครับมดแดงอยู่ข้างล่างนะครับแต่ บนต้นไม้ไม่ค่อยมีนะครับ ครับใส่ไม่สูงนะครับติดถนนด้วยนะครับผม นี่นะครับผม ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ดูตัวกันครับผม ครับผม เฉลยมีโชคแต้มที่สามวันนี้นะครับคอนบายนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวดูตัวกันใกล้ๆนะครับ หน้าตาเฉลยครับ นะครับ ก็ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นนะครับ หกโมงเย็นครับผมก็ อาจารย์แม็กวันนี้เป็นไงครับผมนกป่า
แห้วครับแห้วแห้ว
นกป่าเข้าร่วมไหมครับ
เข้าร่วมแต่บ่เหยียบ
แต่ไม่สู้
แห้วเลย
อาจารย์ยาครับ
หนึ่งแต้มครับ
หนึ่งแต้มเป็นไงครับคอน เช้าหรือคอนบ่ายครับผม
ตอนบ่ายครับ
เฉลยอาจารย์ยาหนึ่งแต้มนะครับผม
ดูกันนะของแท้
เนี่ยครับหนึ่งแต้ม
สวยสวย
สวยมากครับ
เออบินออกแล้วมัน
อาจารย์รองครับเป็นไงครับวันนี้
น่าจะแห้วแล้ว
ส่วนของผมนะครับ สี่แต้มนะครับผม เจ้ามีโชคสามแต้มนะครับแล้วก็เจ้ามีชัยหนึ่งแต้มนะครับผม ก็คลิปนี้ อี พี นี้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับผม บรรยากาศยาม เย็นๆนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผม